สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
โอเค
วันนี้ย่าหนิงจะมา ทำ
ขอ ลองนะคะ จะมาลองจุดธูปขอโชคกับพระยาแหย่แย้นะคะ
ค่ะ
ลองดูว่าจะเป็นหวยลาวหรือ
ค่ะ
หวยวันที่ 16 นะคะ เราก็จะลองขอกับธูปดูขอกับต้นพญาแหย่แย้ดูนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ยังไม่ได้จุดเลยช่วงนี้ก็เอาแต่เลขหลวงปู่กับเลขอาจารย์ เดี๋ยวเราจุดธูปแล้วเราก็รออีก พอได้มาจากหลวงปู่อาจารย์แล้วเราก็มาประกอบกัน แล้วก็จะมาคำนวณใส่กัน
ค่ะ ค่ะ
ว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาจุดธูปกันนะคะ
จ้ะอธิษฐานก่อนเนาะ
ใช่เดี๋ยวก่อน
ย่าหนิง
นะคะ ตะวันออกเด้
จะปิน จะหันหน้าไปทางตะวันออก
ไม่ใช่หันหน้าไปทางตะวันออก
ใช่ต้องหันหน้าไปทางนี้ถึงจะถูกจุด
เออ โอเค ได้หมด
ตัวไหนเนาะโอ้
หันหน้าไปทางนี้แต่วางธูปตรงนี้ก็ได้ใช่
มาทางนี้โอเค
มันจะไฟมาหรือเปล่า
เราก็จะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะนี้ก็ขออธิษฐานก่อนนะคะ ต่อลมก็แรงแรงเนาะ
ใช่
โอ้ยลมมันคือแรงแท้เนาะ โอ้ย มันคือลมแรงแท้เนาะมันโล่งเด้จ้ะ
มันโล่ง
อืมมันลงนะไม่ได้อันบัง
หาอะไรบังไว้เจ้าก็
ไม่ลมแรงจริงๆนะ
นี่หาต้นไม้บัง
บังที่ต้นเสานะ
บางจะต้นเสาแล้ว
ขอเพิ่นขอโชคขอลาภ
มันลมนะ
เออนั่นแหละ เห็นไหมจุดธูปแล้วลมมาแรงเลย จุดแต่ละครั้ง เพื่อนรับรู้แล้ว
โอ้ยแรงจังเลยลม
นั่งลงข้างล่างลำใหญ่ๆนะ เออ หลังจากที่ลมพัดแรงนะคะ ก็จุดได้แล้วนะคะน่าจะจุดธูปติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้วมา
โอเค ต่อไปเราก็จะมาลุ้นนะคะ
แล้วเราก็จะลุ้นกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวจับไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นเดี๋ยวอธิษฐานก่อน
ย่าหนิง
นะ โอเค
อธิษฐานแล้ว เราก็จะมาลุ้นนะคะว่า ตัวไหนจะออกมาโห แค่นี้ก็
เป็นศูนย์อีกแล้ว ค่อยว่าเป็นศูนย์แล้วได้นี่นะ เป็นศูนย์แล้ว
คือแล้วมาถูกทางแล้ว มันลมแล้วทำให้ เร็วเห็นไหมธูปเร็วมากเลย เร็วกว่าที่ไหนๆเลยนะเท่าที่เห็นมาไหลแบบวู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 บเลย ชัดมากเลย มาแล้วตัวแรกนะคะ
ลงมามีศูนย์ศูนย์ตัวแรกแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้ลงลึกไปหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกส่องเห็น
ไม่เป็นไรสองเห็นนี่โอ้ย70ตัวที่สอง07
อยู่
07ตัวข้างล่างจะเป็นอะไรลุ้นลุ้นต่อลุ้นต่อป้างามไหมเนาะ ตรงคักแต่
เห็นแล้วบอกเลย
07 07สวยจังเลย อ๋อ ตอนนี้สาวปานก็กำลังส่อง
สองเลขสอง
ฮะ
เลขสอง
เลขสองบ่
สวยมากเลย
ค่อยว่าเลขศูนย์
ค่อยว่าเลขสอง
จะสองได้ยังไงมันศูนย์แท้ๆ
จะสองหรือจะสาม เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะคะ FC นะคะ
เรามันอยู่ในกระถาง
รอลุ้นนะคะ
รอลุ้นรอลุ้นเอาตอนนี้กำลังควันใหญ่แล้ว
วันเห็นไหมหัวขาดแล้วสองหรือสาม
โอ้
ลมพัดมั้ง
หัวขาดแล้วหัวขาดแล้วอ่ะลองลองลอง
ควันธูปแรงมากเลย ใช่ไหมมันไม่ใช่เลขศูนย์แล้ว
ใช่ความทูดแรงมากเลย อะไรวะ ควันธูปจึงแรงมากเลย
เนาะ
สองคือเจ้าว่าบ่ฮะ
เนาะ ทะเบียนรถค่อยเลยนะคะเป็น72
คือแล้วสองคือเจ้าว่าแน่เลย หรือว่าสามวะ
นั่นแหละ
อาจจะเป็นสามก็
สองหรือสาม สองแหละหัวสองแหละดูแล้วเนาะ
อืม ค่อยว่า3อาจจะเป็น3 จะมาสูตรหลายแท้ล่ะ
น้อย นั่นแหละ
070 ท่ออายุขนาด
ไม่ท่อ
ดูในโทรศัพท์ แต่ว่าศูนย์ข้างบนมันใหญ่
ใช่ข้างล่างมันตัวเล็ก
ข้างล่างตัวเล็ก
โอเคนะคะก็ขอบคุณนะคะงวดนี้ก็
นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
เราลองดู
ช่องสาวปานกกอกด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม
เราลองดูว่า 0นะคะ 070
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะย่าหนิงนะคะที่มา พูดให้งวดนี้
เอาลองจุดธูปขอพระยายแย้
เดี๋ยว ค่ะ
ครั้งแรกลองจุดธูปดูก่อน นะคะ จะเข้า ลาวหรือจะเข้าไทยนะคะ ก็ ลุ้นได้ทั้งสองงวดนะคะ ลุ้นได้วันที่7โอวันที่ไอ
16
ไม่ใช่วันจันทร์นี้
ไม่ใช่วันนี้ว่าวันศุกร์
วันศุกร์ไม่ออก
หวยลาวไม่ออก
ใช่หวยลาวไม่ออก หวยลาวไม่ออกจะไปลุ้นวันจันทร์หวยลาวนะคะ แล้วก็ลุ้นวันที่16นะคะ สองงวดนี้ไม่รู้จะไปออกงวดไหนนะคะ ลุ้นลองดูนะคะแล้วหวยลาวนี้อาจจะลุ้นหวยลาวนะคะถ้าเป็นหวยวันที่16เราก็ต้องเอามาประกอบอีกทีหนึ่งนะคะเอามาประกอบกับเลขของพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะเข้ากันหรือเปล่านะคะต้องมีตัวส่วนประกอบนะคะ แล้วมาเก่งเอามาคำนวณใส่กันนะคะค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ